สบายดีพี่น้องวันนี้มาตึกเบ็ดได้ไปเดี๋ยวเด้อนี่เด้อตกใจนี่เด้อ คนน่ะ ตัวบักใหญ่บักใหญ่พี่น้องเอ้ย ตึกเบ็ดตามเคยเนาะ ความมากหลายจนเอาเวเคชั่นมาตึก วัน ตึกเบ็ดนี่นะ เด้ ตึกอยู่แคมทางไฮเวย์ รถคาแดนจูเจ้าจูเจ้าอยู่ ตัวใหญ่ใหญ่ เด้ ตัวที่สามตัวนี้ อันนั้นปลากดแล้วก็ เด้สองตัว เอาเบิ้งเอาเบิ้งมานี่เด้อเอาอีกเด้อเด้อนี่เด้อ เออ เอาตายตายเจ้าเอ้ยบัดนี้ เอาเอา เอาปลาน้อยปลาน้อยดึงปลาใหญ่เด้อมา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 
ปลาเอียงเขาฟังนะ
แม่นแล้วแม่นแล้วนี่แม่นแม่นไอ้ต้องมาไว้ มาเอาปลาใหญ่นี่ เอากระต้องกระต้องง่าย กระต้อง กระต้องง่ายกระต้อง เอาเอาแม่นแน่ๆนี่ เอาตักตักเอา ว้าวได้ไหมได้ไหมได้ไหมว้าวคนน่ะ อู้หู คัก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 
เอียงมันเกาะเอียงอันนี้ไอ้ทงมาเบิ่งรถ
ใส่ใส่ใส่
เกาะเอียงอันนี้
ดึงขึ้นดึงขึ้น เอาขึ้นก่อนก่อนจกปากมันเบื้องกองเอ้ย เบื้องเงือกมัน เออสามไปแล้วปะน้อยเฮ็ดอู้โตไงซะเอ้ย ว้าว นี่แหละสมใจฮะมาดิน มาดินน้ำปะน้อยปะน้อยก็ได้ดึงปลาให้เบิ่งเห็นบ่
นี่แหละมันมันอยู่นี่แหละ
เออเออคักคักคัก ไหน เอ้ยมวน
เดินเห็นมาเจาะ
มวนถ้าเจ้าดึงกับมวนนะเว้ย น้ำโตแล้วปะน้อยเฮ็ด ความมากก็ได้ดู
ยังไม่ได้มันจะมาสอน
เนี่ย
หาไม่เห็นแล้วนะ
ไป
เอาเอง
อ่าเจ้าสิเอาเองอีกปะน้อยว่ะ <laughs> จับก็บ่ให้จับ <laughs> โจเจ้ามาพี่ลูกมาพี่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 เด็ดอะไรโตบักใหญ่หนึ่งคุณน่ะ ว้าวเจอดันลูก ว้าว เอ๊ะอุ้ยอุ้ย
แก่สุด
คักคักคักคุณนะใส่หมูมันเอาปลานี่ก็เอาปลานี่ก็ได้
ฮะ จะได้สองอัน เนี่ยได้เบิดนะ
เออคอยพาบ่มี
เออ แย่อยู่นี่มันกิน
สามโตแต่ว่าวันนี้
บอสองตัวนั้นปลาเยโรตัวหนึ่งตัวใหญ่ตัวหนึ่งตัวนี้
ตายกูเลยจนว่าอันนี้
บ่กูเริ่มมันหน่อยซื้อ
เออ <laughs> อันเนี้ยกูเลยจน <laughs> จนบ่วิดป่าเออ
เออกูเริ่มมันหน่อยซื้อ
โอ้คักเว้ยอยู่นี่มันกินเนาะ
เออมันกินเหรอ
เออเออเออนั่นนั่นนั่นอ้าย เอาอีกแล้วหัน
เยโรแล้ว
เออ เอาเบิ้งเอาเบิ้ง
บ่ได้
ไปตึกป่าโจ้ถาเบิ้งเด้อถาเบิ้งเด้อลูกเด้อ รุดไปเดี๋ยวบ่หัน
ไปแล้ว
เออ
โอ้ของกันเบิดเลย
อู้ตัวนี้คักแท้ๆเว้ยตัวบักใหญ่ ตัวบักใหญ่พุ่นนะ อู้คัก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  ว้าวแม่ ดีใจขนาดเลยเพราะว่าตัวนี้ตัวใหญ่แต่ว่าไล่มานี่ก็สี่ห้าหกตัวกับตัวนี้แหละมาเบิ้งมาเบิ้งมาเบิ้ง จนได้พักเปียกมานี่นะม่วนขนาด มาเด้อมาเด้อมาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ เอาเหยื่อนี่เหยื่อปลาซิวเน่นี่บ่ เหยื่อปลาซิวเน่แล้วก็ เหยื่อกุ้ง กุ้งถอยหลังดิ โอ้ยพุ่นนะ พี่น้องเอ้ยม่วนเทได้ตึกเบ็ดนี่ เด้อเด้อเด้อสิเอาให้เบิ่งอีกเด้อ เออ
แม่เป้งมัน
เออ ไอ้เป่งมันกระเดือกกระดอ อ่าโธ่คุณนะ ไปไป เอาขึ้นไปเอาเบ็ดกับของมันนี่เนาะ อ่าโธ่ เด้เด้เด้
เอาจับก่อน
จับตัวไหน จับปลาบ่
เออจับ ว้าว
วันนี้ป้าเขาเด้อพี่น้องเอ้ยกินแต่กินว่า เออ ของสัตว์ มีคนเขามาตึก ตึกเบ็ด ไปลูก Let's go. ยัง เด็กน้อยกะม่วน Spring Break พักโรงเรียน ยามเดือนสามวันที่สิบเอ็ดนี่แม่นเด็กน้อยพักโรงเรียน ก็พาเขาเจ้ามาตึกเบ็ด ปลา yellow bass อันนี้ปลา yellow bass อาบซองเลยเพิ่นกินพวกนี้ <laughs> เออ ภาพสองกินแต่ภาพสอง <laughs> ข่อยข่อยว่าจะเอาปลาใหญ่บ่ข่อยฝ่าวแลนข่อยเห็นจะแลนมา
เอาสายมันย่านเดี๋ยวขอกระเลนตั้ว
โอ สองภาพสองคนเห็นบ่ นี่แน่เราเฮ็ด
สายมันย่านขอกระดีใจว่ามันปลาใหญ่แหละเนาะ
แม่นข่อยก็ว่าปลาใหญ่กันได้จังว่าข่อยฝ่าวมาอันนี้เด้เออโอ้คักไว้เนาะปลานี่ก็คักคือกันได้ปิ้งกินแซ่บ ปลา yellow bass นี่
เกือบบ่ได้
นี่เออ พอดีโดด คนน่ะพอดีครบกำหนด ไอ้ผู้ละห้าสิบโตโตบักใหญ่มัน ก็จนเต็มคูเลยติเด้เห็นบ่ เฮ้ย คนโตเพิ่นก็ได้ เด้ อืม พูนเด้ งามงามพี่น้องเอ้ย สะออนว่าป่าบ้านเพิ่น ตึกม่วนตึกดี พูน เด้ แต่จักโตนับลูกนับ
One, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen,
อันนั้นเป็นปลา yellow bass ใน กระซ้ำหน่อยหนึ่งปลา yellow bass เด้
uh, seventeen, eighteen, nineteen.
อ่าฮะ นับเป็นภาษาลาวให้แม่ฟังหน่อยติดุนับภาษาลาวเบิ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้
สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด
โอเค thank you ลูกขอบใจ ปิ้งปลาทาเกลือ แล้วก็สิตำบักหุ่งพุ่นไข่มันเห็นบ่ สวดออกมา ปลา yellow bass นี่ ตำบักหุ่ง ปิ้งปลาทาเกลือ มาเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ แซ่บๆกินแบบอาหารบ้านนาของเฮานี่แหละเด้อมาเด้อกินเด้อเด้อบัดนี้เด้อ